นะครับนี่คมบางปูโอ้โหมาถึงนี่ตั้งแต่ตีหนึ่งครับ ยิงถึงเช้าเลยนะครับ ตอนนี้ยังว้าวุ่นอยู่เลยครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยวไปดูผลงานกันครับผม ผู้คนยังหนาแน่นอยู่นะครับ ช่วงนี้ ก็ยิงปลาไปครึ่งกระสอบแล้วนะครับ เนี่ย เป็นปลาเกลือไซส์ห้าหกตัวโลนะครับนี่บรรยากาศ นี่ครับผมงาน อีกครึ่งกระสอบนะครับ นี่ครับ นี่ครับทีมงานป่าแตก ทีมงานป่าแตกนะครับกำลังสาวกันใหญ่เลยนะครับ นี่ครับนี่ครับทีมงานนะครับ
ไหนปลาเกลือครับ
ปลาปลาเกลือนะครับ โน่นเลยครับ มองไม่ค่อยเห็นนะยังเช้าเช้าอยู่ ยิบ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 
โลกสวยกดเลื่อนผ่านได้
นะครับ โลกสวยเกิดโปรดเลื่อนผ่านเลยนะครับ จำเป็นต้องต้องกระหน่ำครับวันนี้ไม่งั้นมันเน่าตายหมด ครับผม มือปืน แล้วเจอกัน